โรงเรียนบ้านพุม่วงราษฎรบำรุง ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลแก้มอ้น อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาราชบุรีเขต1 มีผู้อำนวยการชื่อ นางสุพิดา ยอดประสิทธิ์ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน นักการภารโรง 1 คน นักเรียนจำนวน 84 คน ผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือน ที่ตรงประเด็นกับข้อตกลงในการพัฒนางาน และสอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อที่ 9 เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา เรื่อง การพัฒนารูปแบบการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของโรงเรียนบ้านภูม่วงราษฎรบำรุง 1. สภาพปัญหา โรงเรียนบ้านภูม่วงราษฎรบำรุง มีนักเรียนที่มีความแตกต่างและหลากหลาย รวมทั้งปัญหาด้านเศรษฐกิจในครอบครัว ที่ส่งผลกระทบต่อผู้เรียน และการจัดการศึกษาของโรงเรียนเป็นอย่างยิ่ง โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน นักเรียน ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ภายนอก 2. แนวทางการดำเนินงาน มีการพัฒนารูปแบบการดำเนินงาน ระบบช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านภูม่วงราษฎรบำรุง เพื่อพัฒนาการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริม การป้องกัน และแก้ไขปัญหาเพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นกระบวนการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ ครบวงจร PDCA 1. ขั้นตอนการวางแผน Plan เตรียมความพร้อมของบุคลากร ให้มีความรู้ความสามารถ ขั้นตอนการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการและคณะทำงาน กำหนดจุดประสงค์ของการดำเนินกิจกรรม ระดมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง วิเคราะห์เกี่ยวกับกระบวนการการทำงาน 2. ขั้นตอนปฏิบัติตามแผนดูมีองค์ประกอบสำคัญ 5 ประการ คือ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล 2. การคัดกรองนักเรียน 3. การส่งเสริมนักเรียน 4. การป้องกันและการแก้ปัญหา 5. การส่งต่อ 3. ขั้นตรวจสอบผลการดำเนินงาน เช็ค ดำเนินการวางกรอบการตรวจสอบผลการดำเนินงาน กำหนดเกณฑ์การประเมิน และมีการดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผล 4. ขั้นพัฒนาปรับปรุง นำผลการประเมินการใช้แผนพัฒนาระบบ และกระบวนการทำงาน จัดกิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงประจักษ์ ไปใช้ปรับปรุง หรือพัฒนาการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนต่อไป 3. ผลการดำเนินงาน 3.1 เชิงปริมาณ 90%ของผู้เรียนได้รับการดูแลด้วยระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 90%ของผู้เรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือจนจบการศึกษา 3.2 เชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีภูมิคุ้มกัน มีความปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติด และสื่อลามกอนาจารทุกประเภท ครูที่ปรึกษาทุกคนทำความรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ด้วยการศึกษาข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนมีการจัดให้มีการออกเยี่ยมบ้าน ทำให้เข้าใจสภาพปัญหา และจัดการกับปัญหาได้ตรงจุด